นะครับมาบูชาแด่องค์พระธาตุพนม และเหนือสิ่งอื่นใดครับสิ่งที่เราเห็นดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระธาตุเนี่ยเราข้าโอกาสพระธาตุพนมจะถือปฏิบัติพอถึงงานบุญเดือนสามงานนมัสการพระธาตุพนมก็จะได้พร้อมใจกัน นำ สิ่งที่เป็น เครื่องสักการะบูชาต่างๆนะครับเทียนยาวเทียนเวียนหัวคาคิงเพื่อนว่าอันนี้ลูกหลานชาวพระธาตุพนมแถบอีสานนี้จะรู้กัน ที่กำลังเห็นอยู่นี้นะครับกำลังเคลื่อนอยู่นี้เป็นขบวนพิณพาทย์ของมหาวิทยาลัยนครพนม นะครับมหาวิทยาลัยนครพนม ลูกหลานข้าโอกาสโดยนำ ท่านอธิการนะครับนำพาลูกหลานคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยนครพนมทั้งหมด นะครับได้มาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยธาตุพนม ลูกหลานข้าโอกาสนะครับองค์พระบรมธาตุก็ได้พร้อมใจกันในการนำขันหมักเบงใบสีน้อมนำเอาต้นเทียนต้นพึ่งครับเข้ามาถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์เจดีย์พระธาตุพนม ที่เห็นอยู่นี้เป็นขบวนของคณาจารย์เจ้าหน้าที่นะครับจาก วิทยาลัยนครพนมนะครับโดยการนำของท่านอธิการบดีพร้อมด้วย ท่านผอ.แต่ละที่นะครับของนครพนมอนุโมทนาขอบคุณนะครับต้องเจริญพรขอบคุณท่านอธิการนะครับได้นำลูกหลานข้าโอกาสพระธาตุพนมนำเครื่องสักการะบูชา นะครับบูชาแด่องค์พระบรมธาตุครับก็ขออนุโมทนาขอบคุณนะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นขบวนของ มหาวิทยาลัยนครพนม นะครับทางคณาจารย์ทางเจ้าหน้าที่ ของมหาวิทยาลัยนครพนมทั้งหมดครับวันนี้เห็นพร้อมหน้าพร้อมตา นะครับยังเหลือขบวนใหญ่นะครับเป็นขบวนของแอร์เอเชีย ขบวนของสปป.ลาวยังไม่เข้ามานะครับขบวนล้านช้างนู่นขบวนอุปคุต ยังไม่เคลื่อนเลยญาติโยมทั้งหลายนะขณะนี้เสลี่ยงองค์พระอุปคุตยังไม่เคลื่อนเลยนะครับและนอกจากนี้ขบวนของมหาวิทยาลัยสารคามก็ยังไม่เคลื่อนเลย ก็ตามที่นำเรียนไว้นะครับว่าปีนี้มีขบวนทั้งหมดยี่สิบขบวนนะครับยี่สิบขบวนที่เห็นกำลังเคลื่อนเข้ามาอยู่นี้ก็เป็นขบวนของ ชุดมิสแกรนด์นะครับชุดมิสแกรนด์ก็ดูรอดูมิสแกรนด์เด้อ ญาติโยมเราทั้งหลายทราบว่าปีนี้มิสแกรนด์มาทั้งหมดสิบเจ็ดจังหวัด นะครับมิสแกรนด์ทั้งหมดสิบเจ็ดจังหวัด ได้ปวารณาตัวในการที่จะมาร่วมในขบวนในวันนี้นะ ตอนนี้ขบวนก็กำลังเคลื่อนมาเรื่อยๆ เคลื่อนมาเรื่อยๆก็ต้อง ขอเจริญพร นะครับขอเจริญพรว่าญาติโยมเราพุทธศาสนิกชนที่จะร่วมในพิธีอัญเชิญพระอุปคุตก็ตามลำดับเลยนะครับตามลำดับเลยนะครับ ตอนนี้ขบวนก็กำลังเคลื่อนเข้ามาอุปคุต ยังไม่เคลื่อนเลยนะครับก็ขอนำเรียนไว้ว่าปีนี้ขบวนยาวกว่าทุกปี นะครับที่กำลังเห็นอยู่นี้เป็นขบวนของอาจารย์นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับจากมหาวิทยาลัยนครพนมโดยท่านอธิการบดีครับนำคณะลูกหลาน ชาว วิทยาลัยนครพนมนะครับท่านอธิการบดีนำลูกหลานนิสิตนักศึกษา พ่อค้าประชาชนจาก วิทยาลัยนครพนมลูกหลานร่วมในการอัญเชิญองค์พระอุปคุตญาติโยมเราที่เข้ามาแล้วก็หาที่ก่อนเด้อเพราะว่าอุปคุตยังไม่เข้ามานะ นะอุปคุตยังไม่เข้ามาญาติโยมทั้งหลายก็เจริญพร เลือกหาที่นั่งก่อนท่านใดที่เข้ามาแล้ว นะครับเลือกหาที่นั่งก่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับเพราะว่าอุปคุตกำลังเคลื่อน นะปีที่แล้ว ปีที่แล้วกว่าจะเสร็จ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นะปีหกเจ็ดที่ผ่านมามาในปีนี้ก็เท่าที่ดูระยะเวลาก็น่าจะพอๆกัน นะครับก็น่าจะพอๆกันญาติโยมเราทั้งหลายพุทธศาสนิกชนตอนนี้เราเข้าโอกาสพระธาตุเป็นชุดของ มหาวิทยาลัยสารคาม นะครับแล้วก็ชุดของมิสแกรนด์ นะครับชุดของมิสแกรนด์กำลังเคลื่อนเข้าสู่องค์พระธาตุพนม ตอนนี้ขบวนของมหาวิทยาลัยนครพนมยังไม่หมดนะครับที่เห็นเดินอยู่นี้เป็นขบวนของนักศึกษา นะครับนักศึกษาคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยนครพนม นะครับที่กำลังเคลื่อนเข้ามาอยู่นี้โดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอธิการบดี นำคณาจารย์เจ้าหน้าที่นักเรียนนักศึกษา ของมหาวิทยาลัยนครพนมทั้งหมดนะครับที่อยู่ในเครือของมหาวิทยาลัยนครพนมทั้งหมด เข้าร่วมในการอัญเชิญพระอุปคุตนะครับกำลังเวียนรอบองค์พระธาตุพนม นะครับ ยังไม่หมดนะครับนี่เป็นชุดนักเรียนนักศึกษานะครับจากมหาวิทยาลัยนครพนม นะก็ถือว่าเป็นขบวนที่ยาวทราบว่าสามร้อยคน นะครับทราบว่าสามร้อยคน ขบวนของมหาวิทยาลัยนครพนม ต่อไปก็จะเป็นขบวนของชุดมิสแกรนด์นะครับมิสแกรนด์แล้วก็ต่อด้วยมหาวิทยาลัยสารคาม นะครับญาติ